นะต่อเนื่องเป็นคลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะขับเองคลิปนี้นะ เพื่อสัมผัสความรู้สึกในการขับขี่นะว่าเป็นยังไงแล้วจะเล่าให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมมาได้เลยนะครับก่อนอื่นขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะตอนนู้นที่มาบรรทุกสมัยที่มา ถ่ายคลิปแรกๆสองรถ <laughs> ตอนนี้เหลือแค่นี้ สองรถนะดีแม็กของแม่ยายคันหนึ่งแล้วก็นี่ของพี่เนนคันหนึ่งโอ้โหตอนนี้เหลือแค่นี้ <laughs> เอาลงโจเฟอร์ขอลองหน่อย แต่ Ford Ranger เกิดบอกเลยทำท่านี้ ดูดัน ไปไหนอ่ะมันก็ขึ้นอยู่ในรถดิมันจะเดินไปเลย น้ำมันจะหมดแล้ว เอาเดี๋ยวผมจะลองขับขึ้นนั้น
เข้าไอ้ บัตร follow ก่อนนะ
นั่นจะลืมเคส แก้วอะไรมาใส่ นี่มันที่รองเท้า
ไม่ใช่มันเอามารองตูด น้องอย่าทำไม่ถ่ายคลิป
ปิดแอร์ก็ได้ปิดไงวะเนี่ย
ปิดไม่เป็นเลย
อ๋อต้องปิดตรงนี้โอ้โห มาลุยกัน
ปิดกูปั้มปิดพักแล้วปิดไม่ได้
เอาเมื่อกี้เปิดแอร์ด้วยกดด้านบนแล้วก็ไปทางซ้าย เอาขออนุญาตโอ้โหมันคอนโซลใหญ่มากเลย
ได้ยัง ได้ยังนี่ ไปตา
โอเคไปเลย นี่แต่ผมใช้โหมด slow อยู่นะ
โอ้ บัตร follow ได้ไหม
ไอ้หนูไม่ดีแล้ว
มัน
ปลอดภัยต่อรถ
เปลืองมันนะบัตร follow ก็ได้
เดี๋ยวเติมให้นะบอกวินเนเติมให้เลย คือมันใหญ่ว่ะ
โคตรใหญ่อะ แล้วมัน
ไม่ได้เราไม่ได้สัมผัสหมดนานแล้วมันใหญ่นะ
แต่ว่า พวงมาลัยมันบังคับง่ายวะ
พวงมาลัย control ง่ายมากดูโชเฟอร์
เออ ใช่เมื่อกี้อะตอนกลับหัวรถตอนอะไรอะ
พวงมาลัยไฟฟ้าโอ้เยี่ยม
เออ
เยี่ยมนะ ว่ะ
ต้องจัดสักคันแล้วแหละป๊าป๊า
บ้าตัวนี้ไม่มีนะเบียร์ตัวใหม่
ตัวไม่อะตัวไม่
นี่เกียร์สองกำลังก็ยังดีอยู่นะ ผมว่ากำลังดีเลยนะอัตราทดอะไรดีเนี่ยเห็นพี่เจ้าของบอกว่ามันไม่ค่อยไหว
โอ้
ผมว่าดีนะใช้งานเฮ้ยกดตรงกลางในกดตรงนี้
ตรงนี้อ่ะ
นี่ข้อเสียของกระจกมันแหละ
ตรงนี้อ่ะ
ตรงนั้นแหละกดเข้าไป
ได้ยัง
กดเข้าไปอีก
ได้ไหม
กดตรงๆนะอีก
ได้ยัง
ได้ นี่ดู นี่เกียร์สองขึ้นกวนนะแบบน้ำหนักประมาณสัก500 โล แต่มันใหญ่ว่ะ <laughs> ใหญ่แล้วพวงมาลัยเบา
โคตรใหญ่อะร ถโคตรใหญ่อะ
ใช้ได้นะนี่ รอบเครื่องก็ใช้ได้เลย
รถโคตรใหญ่เลยนะพี่
พวงมาลัยค่อนข้างที่จะดีนะนี่
ฟอร์ดได้ไง
ดูดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะนี่ เกียร์สองนะย้ายรอบตรง รอบมีสวิง แต่ว่าช่วงล่างโยกๆนะแอบโยกๆมันจะโยกซ้ายโยกขวา
โยกซ้าย
ก็คือปลอดภัยใช้ slow ดีกว่านะครับ ประหยัดคลัตช์ด้วย
อืม
ดีดีดีโอ้ขับดีว่ะ เกือบแล้วนะเกือบได้จัดแล้วนะไม่มีรถนะรุ่นนี้
จริงนะ
เกือบได้จัดแล้ว เอาปลดวิธีการปลดดูดิว่าปลดง่ายป่ะ
ปลดง่ายปลดโคตรง่ายอ่ะเข้าโคตรง่าย
กดดูนี่นี่เป็นไฮแล้วตอนนี้ ถ้าเป็นไฮ รอบลนว่ะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างเลยใช่ไหมหรือว่าไง
เดี๋ยวไปนู่นก่อนไปบ้านก่อน
แล้วก็ไปบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปข้างล่าง
ไปบ้านก่อน
เฮ้ยรอบตัวใหม่มันเซ็ตรอบเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะต่ำมากเลย ว่ะ มันน่าจะต้องประหยัดขึ้นสิ แปลกแปลกแปลก แปลกอยู่ เดี๋ยวได้เล่าหลังครับ บางคนก็บอกว่าดีไหมพี่อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นก็คือผมไม่ได้ลองขับนะแล้วก็ โอ้โหนี่แอร์อย่างแบบมินิมอล
ยังรู้อ่ะยังรู้อ่ะ
หรูมากนะนี่
ดูไว้นะดีแม็ก
ดูไว้นะพี่สุไม่ใช่ เกือบโดนแล้วนะรุ่นนี้บอกได้คำเดียว
ดูไว้นะดีแม็กดูไว้ มึงดูไว้
รอบหล่นนะหรือว่าเป็นที่พี่เขาเอาท่อไอ้แทนอะไรออกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่พวงมาลัยดีนะนี่กระชับไม่ดุกดิกเหมือนเจ้า <laughs> ออดิวของเรา ไม่ดุกดิกนะนี่แต่คอนโซลโอ้โห
มันโคตรใหญ่อ่ะ ของพี่ก็ใหญ่จริงๆนะคะ คุยใครมาวะ เฮ้ยรถไป
ดุดันไม่เกรงใจใคร
รถไปแดงของใครวะ
ฟอร์ด Ranger ดีนะดี
เอาจอดเลยจอดเลย
ใหญ่มากนะ
จอดนี่อยากไปดิมันเรื่องมัน ไม่ใช่บ้าน้ำมัน
เติมไหมไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเติมให้พี่
ไปดับเครื่อง มาลงมา
เอาเดี๋ยวจะมาลอง
นี่เสื้อใคร
ประมาณนี้แล้วกัน
เสื้อใครนี่
นะเดี๋ยวก็คร่าวๆประมาณนี้
ชกมาได้ไปชกมา
ใหญ่มากใหญ่โตมากนี่
ดับเครื่องดิเปลืองมัน
โชเฟอร์กลัวเรื่องเติมน้ำมันนะโอเคประมาณนี้แล้วกันเอาเว้นถอดไงทีนี้ อ๋อนี่กุญแจ เสียบไว้แบบนี้ดีกว่ามันจะล็อกไหมวะ โดยรวมนะ คร่าวๆนะได้ป่ะ สมรรถนะ ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้รุ่นนี้นะ เดี๋ยวก็ต้องลองไปขายก่อนโอเคคลิปนี้มาด้วยกันคร่าวๆนะถือว่ากำลังดีทดดีนะ ไม่ได้อืดว่ะ โอเควันนี้แล้วกันนะถ้าชอบพี่นี่ไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม